ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันหายไปนานเลยเนาะ หายไปนานมาก อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เรามา คุยกันหน้ากล้อง <laughs> ปกติไม่ไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่ แล้วรอบนี้หายไปหลายวันเลย วันนี้วันอยากมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันคือวันไปเที่ยวตุรกีมาเมื่อประมาณ ตุลากลางตุลาปลายปีที่แล้ว วันไปเที่ยวตุรกีมาอาทิตย์หนึ่ง แล้ว เอ่อวันอะทำพาสปอร์ตหาย แล้วพาสปอร์ตที่หายอะไม่ใช่พาสปอร์ตไทย มันเป็นพาสปอร์ตนอร์เวย์ที่หายเนาะ และเอ่อเป็นช่วงโควิด เป็นช่วงโควิด แล้วก็ ติดต่อกับสถานทูตยากมากอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ววันก็ รอที่จะติดต่อกับสถานทูตอะเกือบเก้าวัน วันถึงได้ได้รับการติดต่อจากสถานทูตเพื่อไปทำพาสใหม่ เพื่อจะกลับมานอร์เวย์อะไรประมาณนี้ค่ะ อือหือแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่วันจะมาบอกมาวันจะมาแชร์ประสบการณ์ก็คือ เอ่อ ถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศแบบเนี้ยคือถ้าเราให้แท็กซี่มารับเราที่โรงแรม สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือเราน่าจะมี เอ่อเบอร์ของแท็กซี่ มีรายละเอียดของแท็กซี่ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเวลาพอมันมีปัญหาแบบเนี้ยเราจะได้ติดต่อกับเขาได้ แต่บังเอิญ ของวันที่วันไปรอบเนี้ย คุณสามีอ่ะ ไม่ได้เรียกแท็กซี่จากของโรงแรม เป็นแท็กซี่ที่เราติดต่อไว้อยู่ในเว็บตอนที่เราซื้อตั๋ว แล้วแท็กซี่ก็มารับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพาสพาสก็หายที่นั่นในนะในในรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ที่วันจะมาแชร์ก็คือ พอพาสหายเสร็จแล้ว วันก็ไปแจ้งตำรวจ พอไปแจ้งตำรวจแล้วก็ ถึงจะเดินทางไปที่เมืองหลวงของตุรกี เพื่อจะ ไป ติดต่อกับ สถานทูตนอร์เวย์เพื่อทำพาสใหม่ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ที่รอถึงเกือบเก้าวัน เพราะ เราอะ สามีวันอะส่งข้อความแจ้งไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตอะ คือเว็บไซต์นั้นอะเขาแอปอันนั้นเอยเว็บเอ่อ email address อันนั้นอะคือเขาไม่ได้ใช้เขาเขาก็เลยไม่ได้ติดต่อเราภายใน week แรกเราก็รอ รอนานมาก ก็ยังไม่มีการติดต่อมาอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็ย้ายโรงแรมพอเราย้ายโรงแรมไปอยู่อีกที่หนึ่ง วันก็ถือเราถึงมานั่งเช็คกันเราถึงมานั่งคุยกันว่าเออเราจะทำยังไงดีเพราะนี่ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเรายังไม่ได้รับการติดต่อจากสถานทูตเลย เราก็เลย เอ่อคุยกันว่าสงสัยเราจะต้องต้องติดต่อกับ ยู ดี อี เพื่อเพื่อเราจะแจ้งให้เขาทราบว่าเอ่อเราเราทำพาสปอร์ตหายและเราต้องการกลับนอร์เวย์อะไรประมาณนี้ค่ะ และสุดท้ายเราก็เลยต้องส่งอีเมล ส่งเมลแจ้งไปที่สถานทูตปรากฏว่าเราแจ้งอีกเอ่อคืออีเมลอีกอีเมลนึงแต่เป็นของสถานทูตเหมือนกันแต่ปรากฏว่าอีเมลที่สองที่เราส่งครั้งที่สองเนี่ยคือไม่นาน แค่เราส่งไป เลยเขาก็ตอบกลับมาทันทีแล้วก็นัดวันได้เลย ว่าเราอ่ะจะต้องเข้าไปหาเขาไปทำพาร์ทใหม่อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ ทำให้วันได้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 ประสบการณ์ เยอะแยะมากมายเพราะปกติวันเดินทางมาหลายประเทศมากไม่เคยมีปัญหาเรื่องทำพาสปอร์ตหายแต่สิ่งหนึ่งมันทำแต่รอบเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่า เราอ่ะจะต้องไม่เก็บพาสปอร์ตรวมกันกับเอกสารการเดินทางที่ที่ที่เราจะเข้าอะไรประมาณนี้เราไม่ควรเก็บไว้ด้วยกันอะไรประมาณนี้เราควรจะต้องมีกระเป๋าแยก อีกอันหนึ่งกระเป๋าเล็กๆที่สำหรับใส่เอกสารสำคัญพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าที่ได้ประสบการณ์มากที่สุดก็คือสามีสามีใจเย็นมากไม่งี่เง่าไม่บ่นไม่อะไรเลย ทุกอย่างโอเค มากอะไรประมาณนี้ค่ะและเราโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่ตุรกีค่าครองชีพไม่แพงเพราะไม่งั้นน่ะเราจะมีปัญหามากเก้าวันค่าโรงแรมจะต้องแพงมากค่าอาหารจะต้องแพงค่าแท็กซี่จะต้องแพง ปรากฏว่าของพวกนี้มันไม่แพงค่าแท็กซี่ไม่แพงค่าโรงแรมไม่แพงค่าอาหารไม่แพงเราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่ เข้าไปที่สถานทูตติดต่อกับสถานทูต แล้วก็ได้พาสมาพาสเอ่ออยากบอกว่าไปทำสถานทูตแค่ที่เราจะใช้เดินทางเข้านอร์เวย์ ค่า Nurse Pass พันเจ็ดร้อยห้าสิบโครนใช้ได้แค่สี่วันเองค่ะพี่น้อง แค่นั้นเองแพงมากแพงมากแพงมาก ใช้แค่เฉพาะเดินทางเฉยๆและตอนที่เวลาตอนที่เราเข้าไปทำพาสใหม่ บังเอิญโชคดีว่าวันอ่ะมี ใบขับขี่ของนอร์เวย์ติดไปด้วย มันก็เลยคือเหมือนประมาณว่ามีมีการยืนยันตัวตนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็นั่นแหละได้กลับนอร์เวย์สิ่งหนึ่งที่ทำให้ให้ให้เรียนรู้มากมาย รอบนี้ก็คือ เอ่อเราได้ประสบการณ์เราได้การเอ่อ ไม่มีสติอย่าตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นมากนักอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะและทุกอย่างมีทางออกเสมอทุกเรื่อง แล้วก็รอบรอบนั้น ทั้งสนุกทั้งเสียใจทั้ง ทุกอย่างมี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 ทุกรสจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าขอบคุณขอบคุณสามีขอบคุณเพื่อนๆ ที่อยู่ที่ที่ที่นี่ทุกคน เอ่อติดต่อกันหลังไมค์ทุกวันน่ารักมากแล้วก็เราก็โชคดี ที่ทำงานก็ไม่มีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างอยากบอกว่าขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณมากมายสิ่งเดียวที่รู้สึกเสียดายก็คือ วันไม่ได้เปิดช่องตอนนั้นช่วงนั้นถ้าเปิดช่องช่วงนั้นคิดว่าน่าน่าจะได้ฟีลลิ่ง มากกว่าการที่วันมาเล่าตอนนี้อีกอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแต่แต่สนุกมากได้ประสบการณ์เยอะแยะจริงๆและสิ่งหนึ่งที่ และแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ได้ไม่ไม่กลัวการเดินทางก็ยังอยากเดินทางอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังอยากไปเที่ยวหลายๆที่อีก และประเทศตุรกีก็ยังมีอีกหลายๆเมืองให้เราไปเที่ยว สนุกมากสนุกจริงๆสนุกจริงๆแล้วก็โชคดีไอ้วันไอ้ ที่พาสปอร์ตหายอ่ะคือวันสุดท้ายที่วันจะกลับ ด้วยไม่มันไม่ได้หายระหว่างเรายังไปเที่ยวอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ขอบคุณมากขอบคุณประสบการณ์ดีๆจริงๆสนุกจริงๆสนุกมากสนุกมาก ถ้าอยากถามว่ายังอยากกลับไปอีกไหมก็ยังอยากกลับไปอีกถึงจะมีปัญหาก็ยังอยากกลับไปอีกผู้คนน่ารัก มากจริงๆขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่ที่ที่ทำทำให้เรารู้ให้เราเรียนรู้ทุกวัน มากมาย แล้วก็วันนี้ ววันนี้ก็น่าจะมีเรื่องแค่นี้ที่จะมาคุยกับทุกคนขอบคุณที่ที่ที่ดูคลิปนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะเลยสำหรับการออกกล้องนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ ออขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ คิดถึงทุกคนนะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบคลิปเนาะ ถ้าชอบ ฝาก Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยเนาะ หวังว่าเราจะเจอกันอีก ผิดพลาดประการใดวันนี้ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ หวังว่าเราจะเจอกันอีกเนาะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนสาวๆรักษาสุขภาพนะคะ ทางนี้ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยมีหิมะแล้ว แต่ว่าหวังว่าจะมีแดดและคลิปต่อไปหวังว่าวันจะมีอะไรสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ฟังกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ